ไอเนี่ยตอนแรกหนูเห็นอันเนี้ยหนูไม่เคย แต่มันจะวนอยู่เงี้ยนะหวยมันมันจะวนออกอยู่เงี้ย เอาไปไป เอาละ แล้วพ่ออยู่นี่
รถพ่ออยู่นู่นแต่รถพ่อไม่เป็นรถพ่อเพิ่งมาเป็นตอน
เออ
แต่แต่ก็คือไม่ได้
นี่
ใช่แล้วมันใช่แล้ว
นี่นี่เวลาพี่มันหมุนมันทุกวันเลย
แทงตัวละหมื่นละหมื่น
โอ้อันนี้ชัดมาก
ไอ้คัน
โอ้สิบเจ็ดปีแต่ว่า
โอ้ตั้งแต่
แฟนหนูก็ได้
อันต้องกู้อายุเท่าไหร่คะ
หนูเหรอ สี่สิบเราผ่านตรงเนี้ยเนี่ยศาลศาลเก่า ขอได้เรื่อยเลยขอมาตั้งแต่ไม่มีหญิงเลยคู่ ผู้หญิงยี่สิบผู้ชายสิบเจ็ดสิบหก เหมือนตัวเองลำบากแล้วมาบามีสารแบบมาแบบว่าให้ดูในฝันหนูไม่รู้นะ
อืม อืม
จะบอกอย่างนี้แต่ว่าให้โดนจิตโดนใจจิตโดนใจให้ซื้ออะไรเงี้ยแค่นั้นไม่ถ้าถ้าถ้าจุดเป็นถ้ามาเขย่า
อืม อืม แต่เราก็ถูกมาเรื่อยใช่ไหมทุกงวดทุกงวดทุกงวด
ใช่ถูกถูกมาเรื่อยนั่งรถไปนึกในใจ มันก็รู้ว่าหวยจะออกศูนย์หก
อืม
เอ้ย เอ้ย
อืม
มันก็รู้
รอยที่เราเห็นเนี่ยเราแปลกใจไหมครับว่ามันเป็นรอยอะไรแล้วทำไมมันขึ้นมาเมื่อไหร่ครับ
แปลกใจค่ะวันวันก่อนที่จะขึ้นอ่ะ ไปทำบุญแล้วกลับมาก็เห็นขึ้นพร้อมกันสามคันเลย
รถนี่จอดใกล้กันไหมครับ
จอดห่างกัน ห่างกันค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยมีขึ้นไหม
ไม่มี
เราคิดว่าเป็นรอยอะไรทำไมถึงขึ้นมาเป็นแบบเนี้ย
ในใจจริงๆอ่ะเห็นคิดว่าน่าจะเป็นพญานาคอ่ะเพราะว่า ถ้าเอาเขามาขึ้นที่ศาลแล้วยังไม่ได้เอาอ่างให้เขาแบบให้เขาแบบมีอ่างในน้ำอะไรเงี้ยให้อยู่ในน้ำแล้วเหมือนเขาขึ้นมาเตือนว่าเออต้องทำอะไรให้เขานะอะไรเงี้ยเพราะว่างวดที่แล้วอ่ะ ถูกหวยแบบ รางวัลใหญ่ไงแล้วก่อนหน้านี้ก็ถูกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เอ่อแล้วจากที่เรามองเนี่ยเรามองเห็นเป็นเลขอะไรอะครับ
อันนี้ไม่ อันนี้แล้วแต่แล้วแต่คนดูแล้วกันค่ะเพราะว่า เดี๋ยวให้ให้ดูมันตรงกับท้ายรถไงตัวเลขอะแล้วให้ไปดูกันเอง
อืมแต่แต่คือทางคุณกุ้ง
แล้วแต่คนมองค่ะ
คุณกุ้งก็ถูกหวยมาเกือบทุกงวดเหมือนกัน
ก็เกือบทุกงวดค่ะ